สภาพโรงเรียนบ้านปะกาฮะรังจังหวัดปัตตานีเต็มไปด้วยโคลนที่มากับน้ำท่วมค่ะวันนี้เจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆทั้งครูทหารตำรวจและรถดับเพลิงระดมกำลังเข้าฉีดน้ำทำความสะอาดเก็บกวาดและฟื้นฟูโรงเรียนเพื่อให้ทันเปิดเรียนในวันพรุ่งนี้ นายยาเบนเรืองจรุนศรีผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าตั้งแต่มีการเตือนภัยล่วงหน้าทางโรงเรียนเตรียมการยกของขึ้นที่สูงทั้งโต๊ะเก้าอี้หนังสือเอกสารต่างๆรวมทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอนแต่ว่าปีนี้ระดับน้ำเอ่อล้นท่วมสูงกว่าทุกปีทำให้ได้รับความเสียหายอย่างหนักยกเว้นคอมพิวเตอร์ที่ยกไปไว้ชั้น2ทั้งนี้ได้ประกาศแจ้งให้นักเรียนมาเรียนตามปกติได้ในวันพรุ่งนี้แล้วอย่างไรก็ตามระดับน้ำในหมู่บ้านที่ยังสูงอยู่ผู้ปกครองอาจต้องใช้เรือมาส่งนักเรียนเพราะว่าทางเข้าหมู่บ้านรถยนต์และรถจักรยานยนต์ยังไม่สามารถผ่านเข้าออกได้ ขณะที่จังหวัดนราธิวาสคณะครูอาจารย์นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ลงพื้นที่ซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ารถยนต์รถจักรยานยนต์ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมและมีประชาชนนำอุปกรณ์ที่เสียหายมาซ่อมเป็นจำนวนมากนอกจากเป็นการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบแล้วยังเป็นการฝึกอาชีพของนักศึกษาอีกด้วยค่ะ